หน่วยที่ 11 การสร้างปุ่มคำสั่ง Button เมื่อเราสร้างฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะเพื่อให้สะดวกกับผู้ใช้ เราอาจจะสร้างปุ่มเครื่องมือขึ้นมา เพื่อช่วยผู้ใช้ได้งานใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การสร้างปุ่มคำสั่งกัน ในหน่วยการเรียนรู้นี้ก็จะเรียนรู้ถึงความหมายของปุ่มคำสั่ง คุณสมบัติ เหตุการณ์ที่สำคัญ การสร้างปุ่มคำสั่ง เขียนคำสั่งใน text box แล้วก็การยกเลิกการผ่านปุ่มคำสั่ง โปรแกรม Access สามารถใช้ปุ่มคำสั่งบนฟอร์ม เพื่อเริ่มการดำเนินการหรือชุดการดำเนินการตัวอย่างเช่น สามารถสร้างปุ่มคำสั่งที่เปิดฟอร์มอื่น เมื่อต้องการทำให้ปุ่มคำสั่งทำการดำเนินการ ก็ต้องเขียนแมคโครหรือลำดับเหตุการณ์และแนบกับคุณสมบัติเมื่อคลิกปุ่มคำสั่ง นอกจากนี้ยังสามารถฝังแมคโครได้โดยตรงลงในคุณสมบัติเมื่อคลิกปุ่มคำสั่ง ซึ่งจะทำให้สามารถคัดลอกปุ่มคำสั่งไปยังฟอร์มอื่นได้โดยไม่ต้องสูญเสียการทำงานของปุ่ม ความหมายของปุ่มคำสั่ง ปุ่มคำสั่ง Command Button ก็หมายถึง ปุ่มที่ใช้สำหรับบรรจุคำสั่งเพื่อดำเนินการกับข้อมูลคำสั่งควบคุมการทำงานของโปรแกรมและสั่งให้โปรแกรมการทำงาน คุณสมบัติที่สำคัญของปุ่มคำสั่ง Name ใช้สำหรับการกำหนดชื่อ Control Back Color ใช้สำหรับกำหนดสีพื้น Caption ใช้สำหรับกำหนดข้อความ Font ใช้สำหรับกำหนดรูปแบบตัวอักษร Lock ใช้กำหนดให้ Control ไม่สามารถใช้งานได้ Picture ใช้สำหรับกำหนดรูปภาพบนปุ่มคำสั่ง Style ใช้สำหรับกำหนดรูปแบบของปุ่ม ให้สามารถใช้งานกราฟิกได้หรือไม่ Tab Index ใช้สำหรับกำหนดลำดับของ control ที่ใช้ในฟอร์ม แล้วก็ Visible ใช้สำหรับกำหนดให้ซ่อนหรือแสดงปุ่มคำสั่ง เหตุการณ์ Event ที่สำคัญของปุ่มคำสั่งก็ได้แก่ คลิกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการกดปุ่ม ดับเบิลคลิกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการกดดับเบิลคลิกที่ปุ่ม Enter เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการกดปุ่ม Enter Mouse down เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนเมาส์ลงผ่าน Control Mouse up เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนเมาส์ขึ้นผ่าน Control มาดูการสร้างปุ่มคำสั่งกันนะครับ ตอนนี้เราเข้า Database เดิมเนาะ เข้า Data ฐาน Database คือ DBA Worker ให้เปิดฟอร์มที่ชื่อ F Worker ที่เราทำไว้นะครับเราคลิกปุ๊บคลิกที่แล้วคลิกที่ Design View ก็จะปรากฏหน้านี้ หน้านี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ มา ขยายความกว้างหน่อย เราจะสร้างปุ่มไว้ข้างล่างของฟอร์มตรงนี้ คลิกที่เครื่องมือ นะครับ แล้วก็กดค้างไว้แล้วก็ลาก จะปรากฏ หน้าต่าง Command Button Wizard ขึ้นมาให้ ตัวนี้ก็จะมีหลายตัวนะ Record Navigation นะ Record Operation Form Operation Report Operation Application นะ Miscellaneous นะครับ ในที่นี้ให้คลิกที่ Record Navigation แล้วเราเลือก Go to Previous Record คือเราจะสร้างปุ่มย้อนกลับนะ ปุ่มย้อนกลับก่อนหน้านี้นะครับ ให้คลิกที่ next เราเลือก Picture ก็ได้ให้เป็นรูป นะครับ เราสามารถพิมพ์ข้อความใน text ได้นะ หรือจะใช้รูปภาพแทนก็ได้ หรือจะไป browse เอารูปภาพที่มีลักษณะให้สื่อถึงการกลับไปก่อนหน้านี้ได้ ในที่นี้เราใช้ Picture ที่เขามีอยู่แล้ว next ตัวนี้ไม่ต้องแก้ไข แต่เรารู้ว่า command นี้เป็นปุ่มคำสั่งที่ 24 finish ก็จะออกมาแบบนี้ นะครับ ออกมาปุ่มนี้ เดี๋ยวเราสร้างปุ่มนี้ก็เช่นเดียวกัน นะ สร้างปุ่มนี้ ถ้าเราสร้างปุ่มนี้ คือแทนที่เราจะเป็นอะไร เป็น go to previous ก็เป็น go to next record นะ เลือก go to next record ก็จะเกิดขึ้น 2 ปุ่ม นะครับ ตามนี้ก็จะปรากฏตามนี้ โอเค ต่อไปเราจะบอก <coughs> ให้สร้างปุ่มค้นหา นะ ก็จะอยู่ใน record navigation เหมือนเดิม Find record นะ แล้วคลิกที่ next ในที่นี้เราพิมพ์ก็ได้นะ ให้คำว่าค้นหาข้อมูลนะครับ next ไป finish ก็จะขึ้นกรอบขึ้นปุ่มนี้ขึ้นมาให้ สร้างอีกปุ่มหนึ่งนะ เอาบอกไป record operation add new record ใช้สำหรับเพิ่มข้อมูล นะ เวลาเราป้อนข้อมูลเข้าไปใหม่ ก็ให้คลิกปุ่มนี้ นะ next กรอกข้อมูลเพิ่ม ก็ finish ก็เลยก็ได้นะครับ ก็จะได้ 1 ปุ่ม 2 3 4 ปุ่มนะ ตามตัวอย่างนี้นะครับ ก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือนะ หรือวิดีโอที่ อธิบาย ด้วยการใช้โปรแกรม Access โดยตรงเลยนะครับ การเขียนคำสั่งใน text box ทีนี้บางคำสั่ง ถ้าเราไม่มีเครื่องมืออัตโนมัติเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ พิมพ์คำสั่งได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คลิกที่เครื่องมือ text box ตัวที่เป็นตัว AB ตัวนี้นะ Text box แล้วลากกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลางตรงนี้นะให้พิมพ์คำสั่งนะครับ มันจะขึ้น text ที่เท่าไหร่แต่อาจจะไม่ตรงกันนะ แล้วแต่ว่าเราสร้างมากน้อยแค่ไหน พิมพ์คำสั่งเท่ากับ current record นะพิมพ์ current record แล้วคลิกตรงนี้ ตรงนี้ลบออกได้ไม่สำคัญไม่เป็นไรนะครับ ให้อยู่สำคัญอยู่ที่ตัวนี้ พอลบออกไปแล้วก็จะเหลือลักษณะนี้ เสร็จแล้วเซฟบันทึกลองไป form view ดูนะ form view ก็จะโชว์นี้ โชว์ปุ่มซ้ายขวานะไปก่อนหน้านี้ ไป record ต่อไป แล้วก็จะมีเลขลำดับของ record ที่กำลังโชว์อยู่ การยกเลิกการผ่านปุ่มสั่งเวลาเรากด enter enter ไปเนี่ย ป้อนข้อมูลทีละ record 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 นะ มันจะพอถึงปุ่มเนี่ยมันจะมาผ่านทุกปุ่มเลยที่เราสร้างขึ้นมา เราต้องยกเลิกก่อน ไม่งั้นจะไป record ที่ 2 ไม่ได้ record ต่อไปไม่ได้เนาะโอเคนะครับ การยกเลิกการปุ่มคำสั่ง นี้วิธีปฏิบัติก็คือไปที่เมนู View หรือมุมมอง คลิกที่ Design View มุมมองออกแบบนะคลิกที่ปุ่มที่เราต้องการก็คือพวกทำทุกปุ่มนะอันนี้เอาปุ่มแรกก่อนกรอกข้อมูลเพิ่มนะไปดู Form Design นี้ไปคลิกที่ Property Sheet นะครับไปกำหนดไปคลิกที่แท็บ Other แล้วก็ไปเลือกตรงคำว่า Tab Stop นะให้ Tab Stop นี้เป็น no ก็คือไม่ต้องแวะง่ายนะครับโอเคก็กำหนดให้ครบทุกปุ่มเลยนะให้ครบทุกปุ่มเครื่องมือที่เราทำขึ้นมา ให้ Tab Stop เป็น no ทั้งหมดนะครับลอง Form View แล้วเราเวลาเรา Enter ผ่านตรงนี้ พอถึงตรงนี้ปุ๊บมันก็จะข้ามไป Record 2เลย โดยที่ไม่ผ่านปุ่มนี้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 นะครับก็ลองพอทำเสร็จแล้วลองเช็คดูก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราลืมทำตรงไหน เช่น ถ้าเราลืมทำตรงนี้ พอ enter ถึง record สุดท้ายตรงนี้ พอมาตรงนี้มันก็ไปฟอร์มค้นหาข้อมูลเลยนะครับ ก็ตรวจสอบดู ทีนี้ถ้าการยกเลิกการผ่านปุ่มคำสั่ง ถ้าการยกเลิกแถบการนำทางที่อยู่ด้านล่างเมื่อถ้าเราทำปุ่มอันนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะปุ่มที่อยู่ข้างล่างเราก็ไม่จำเป็น ให้ดูว่าเอ้ยเราพอมีฝีมือในการสร้างปุ่มคำสั่ง โดยจะไม่ใช้ปุ่มคำสั่งสำเร็จรูปของ Access เลยนะครับเราก็ลองไปคลิกที่นะครับ คลิกมุมมองแบบ Form Design มุมมองออกแบบ คลิกเมาส์ข้างขวาบริเวณฟอร์ม แล้วเลือก Form Property กำหนด Navigation Button ให้เป็น No Navigation Button ตัวนี้นะ เปลี่ยนจาก Yes เป็น No นะครับ ก็ปุ่มคำแถบคำสั่งของ Access ก็จะหายไป ก็จะเหลือปุ่มคำสั่งที่เราทำขึ้นเท่านั้นเองนะก็จบหน่วยที่ 11 นะครับ การสร้างปุ่มคำสั่งหรือ Command Button ไว้เพียงเท่านี้ พบกันหน่วยที่ 12 นะครับ สวัสดีครับ